สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะอุ่นเครื่องเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเอาชนะสโต๊กซิตี้ไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะ คือลิเวอร์พูลเนี่ยอุ่นเครื่องมาแล้ว สอง เกมนะครับเกมแรกก็ บุกไปเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์สามประตูต่อหนึ่งนะครับที่ดีฟเดลนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับผ่านมา หนึ่ง สัปดาห์ลิเวอร์พูลก็อุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เตะในบ้านตัวเองนะครับเตะที่ เอ็กซ่า Training Center นะครับสนามซ้อมแบบ ปิดนะแต่ว่าตอนนี้ก็หาไฮไลท์รับชมได้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าทางสโมสรก็ปล่อยไฮไลท์ออกมาแล้วนะครับก็ดูเต็มอิ่มทีเดียว ห้าศูนย์ เลยนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เดินทางนะเดี๋ยววันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะครับเสาร์เนี้ย ก็จะเตะกับ เอ ซี มิลานที่ฮ่องกงแล้วก็วันพุธที่ สามสิบ ก็เตะกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสที่ญี่ปุ่นที่โยโกฮาม่านะครับแล้วก็ กลับอังกฤษไปเตะกับแอตเลติกบิลเบาสองเกมในวันเดียวนะครับวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมก็จะเป็นงานปิดจ็อบในการเตรียมความพร้อมของ ลิเวอร์พูลในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมไปถึงการเล่นในรายการอื่นๆนะครับฟุตบอลถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอล เอฟ เอ คัพฟุตบอลลีกครับ นะโดยที่เกม Community Shield กับคริสตัลพาเลซนะครับก็จะรออยู่ในวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมแล้วก็อีก ห้า วันให้หลังครับศุกร์ที่ สิบห้า ครับเกมนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลลงสนามเจอกับบอร์นมัธเป็นเกมแรกเลยนะครับแล้วก็ จะเป็นลิเวอร์พูลลงเตะเลยที่แอนฟิลด์นะคืนวันศุกร์ก็ติดตามกันได้นะครับทาง โมโนแม็กซ์นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ไปอีก หก ปีนะครับอ่ะทีนี้ เกมเมื่อวานเนี้ยนะครับไม่ได้มีการถ่ายทอดสดให้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราสามารถรับชมไฮไลท์กันได้ เอ่อ เรื่องของผลการแข่งขันเนี่ย ผมโดยปกติแล้วเกมอุ่นเครื่องเนี่ยผมจะไม่ได้นำมาใส่ใจเลยเพราะว่าเชื่อว่าผลการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมามากๆเพราะว่าคนเป็นโค้ชเนี่ยน่าจะอยากเห็น อะไรมากกว่านี้อยากเห็นการ การตอบสนองของนักเตะนะครับคือบางที โค้ชก็จะมองไปที่แต่ละคนเพราะว่าในทีมเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องมีนักเตะในแต่ละระดับนักเตะ เก๋าเกมหน่อยนักเตะที่เป็นรุ่นพี่นักเตะเป็นดาวรุ่งถูกไหมฮะแล้วว่าแล้วก็ความสำคัญนักเตะระดับเกรด A ที่แบบขาดไม่ได้ต้องเป็นตัวจริงตลอดนักเตะที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวจริงหรือว่านักเตะที่ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่านักเตะที่เป็นอะไหล่ หรือนักเตะที่เป็นดาวรุ่งพุ่งขึ้นมา แต่ละคนก็จะมีโจทย์แต่ละอย่างที่โค้ชอยากเห็นนะครับแต่ว่าในภาพรวมแล้วองค์รวมแล้วเนี่ยแน่นอนโค้ชก็ต้องมองความเป็นทีมแล้วก็มองในเรื่องของ การตอบสนองทางแท็กติก ต้องการ มองเห็นอะไรจากนักเตะคนนี้ต้องการมองเห็นอะไรจากนักเตะคนนั้นนะครับ เอ่อ เขาบอกนักเตะยังไงแต่ละคนก่อนเริ่มเกมผมต้องการให้คุณเล่นแบบไหนอย่างเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่าบอลของลิเวอร์พูลเนี่ย อันนี้ผมก็ดูจากไฮไลท์นะแต่เป็นไฮไลท์ที่ค่อนข้างจะเอ่อเห็น เอ่อจังหวะหลายๆจังหวะของลิเวอร์พูลอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการรับชมไฮไลท์เนี่ยมันคงบอกรายละเอียดหมดทั้งเกมเนี่ยไม่ได้เพียงแต่ว่าเราพอจะคาดการณ์ได้ในภาพรวมนะครับ การเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเป็นบอลที่แบบบอลสั้นบอลเคาะขยับเข้าช่อง นักเตะจะจับบอลไม่เกินสองทีทีเดียวแล้วก็ให้ทีเดียวให้แต่ว่าจะมีนักเตะอยู่ไม่กี่คนแต่เท่าเท่าที่เห็นเนี่ยมีอยู่คนเดียวที่อาจจะได้รับ อ่าเรียกว่าคำสั่งพิเศษหรือว่าได้รับไฟเขียวพิเศษ ว่าเฮ้ยถ้าบอลมาที่คุณคุณ เล่นได้ตามใจชอบแต่ว่าคำว่าตามใจชอบในที่นี้หมายถึงว่าต้องเป็นเกมด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้โดนบีบว่าต้องจับเราให้จับแล้วส่งก็คือลีโอเอ็นกูโมฮานะครับนักเตะดาวรุ่งที่ก็เป็นอนาคตของลิเวอร์พูลเนี่ย ได้บอลจะอยู่ที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะนานหมายคำว่านานหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าจับแล้วส่งเล่นเล่นแบบเหมือนเพื่อนคนอื่นแต่ว่าเขา ได้บอลแล้วเขาจะขยับโยกหลอกกระชากถึงเส้นหลังล็อกกลับวนมาหรือว่ากระชากตัดเข้าในคือ เนี่ยเราจะมองเห็นว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยโค้ชน่าจะมี ความต้องการมองเห็นอะไรบางอย่างเพราะนั้นเราดูเราจะรู้สึกว่าโอ้โหไอเด็กคนนี้มันเลี้ยงเยอะจังบางทีเนี่ยมันต้องดูว่าโค้ชต้องการเห็นอะไรไม่ใช่โค้ชไม่รู้นะครับเขารู้เพียงแต่ว่าเขาอยากจะเห็นอะไรก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยคุณใส่ไปเลยเต็มที่เพราะเขา ลีโอเนี่ยเขาอายุเพิ่งจะเดี๋ยวก็ยังยังไม่สิบเจ็ดเลยอ่ะเดี๋ยวสิงหาคมเดือนหน้าเนี่ยก็ถึงจะอายุสิบเจ็ดแล้ว เพราะนั้นเนี่ยนักเตะบางคนยังดิบอยู่เอ่อไปครอบไปจำกัดจินตนาการเขามากๆเนี่ย มันอาจจะไม่ดีในอนาคตช่วงเพราะมันช่วงนี้ก็มีอะไรโชว์ได้โชว์ไปก่อนคือแต่ว่าเล่นให้เข้ากับพี่ๆนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าบอลอยู่ที่ลิโอเนี่ย เขาจะเขาจะเขาจะกล้าเลี้ยงกล้าเล่นกล้าโยกหลอกเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าขี้เลี้ยงแต่ว่า นี่คือสิ่งที่ที่โค้ช อ่าอาจจะให้สิทธิพิเศษกับเขาว่าโอเค เอาเลย ใส่ให้เต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นบางทีเราดูแล้วอาจจะคิดตามหรือว่าวิเคราะห์หรือว่าประมวลตามว่าเออคนเป็นโค้ชเขาต้องการอะไรจากนักเตะคนไหนซึ่งโจทย์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับทีนี้ถ้า เรามองย้อนไปในเกมกับเปรสตันเนี่ยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ใช้นักเตะ ตัวจริง ครึ่งแรกเนี่ย เล่นไปเลยแล้วครึ่งหลังก็เปลี่ยนยกแผงเลยสิบเอ็ดคนอันนี้ก็เหมือนกันอย่างอย่างเกมกับเปรสตันเนี่ยผู้รักษาประตูมามาดัชวิลลี่ก็สตาร์ทก่อนพอครึ่งหลังก็เป็นเฟรดดี้วูดแมนนะครับเซนกองหลังสี่คนก็เปลี่ยนหมดเลยจากคอนเนอร์แบดลีย์โจโกเมสซีมิกัสแล้วก็ลูคัสสตีเฟนสันเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นฟริมปงเปลี่ยนเป็นอามาราดานาโลเปลี่ยนเป็นแอนดี้โรเบอร์สันแล้วก็มิลอสเคอร์เคชนะกองกลางเทรนิโอนี่นี่ก็ได้รับโอกาส อย่างเกมนี้ก็เช่นเดียวกัน กราฟินแบกโซโบสไลน์เนี่ยก็เปลี่ยน ก็ใช้โจนส์ใช้เอนโดใช้ลูอิสคูมาสเป็นตัวรุกนะครับแล้วก็ซาร่าเคียซ่าลีโอเอ็นกูโมฮาเนี่ยก็เปลี่ยน เป็นเบนโดกเป็นโกดี้คักโปเป็นดาวินนูนเยสอันนี้คือเกมที่แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า วิธีการจัดตัวของโค้ชของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขา เขาอยากเห็นแบบ เรียกว่าเปลี่ยนยกทีมอยากเห็นผลงานของนักเตะทุกคนนะครับให้ครบ อย่างเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเตะที่ เอ็กซ์ Training Center เนี่ยนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงก็เป็นจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับเฝ้าเสากองหลังเนี่ยตรงนี้น่าสนใจใช้โดมินิกโซโบสไลเป็นแบ็คขวาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการทดลองเหมือนกันนะครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นโจโกเมสกับ เฟอร์จิลฟันได แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสันนะแล้วก็ เทรนิโอนี่ยังได้รับโอกาสต่อเนื่องนะเด็กวัยสิบแปดนะครับก็เล่นกองกลางคู่กับเคอร์ติสโจนส์ฟอเรียนเวียสนะครับลงเล่นเป็นเกมแรกนะครับประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลนะเดบิวต์แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นเกมไม่เป็นทางการนะเกมอุ่นเครื่อง แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นโมฮาเหม็ดซาร่าเป็นดาร์วินนูนเยสแล้วก็ลิโอเอ็นกูโมฮาเพราะนั้น ลิโอเนี่ยออกสตาร์ทสองเกมติดนะครับเทรนิโอนี่ก็เช่นเดียวกันออกสตาร์ทสองเกมติดตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในสายตาอยู่นะครับอ่าฟอเรียนอ่าเฟอร์จิลฟันไดก็ลงเล่นนัดแรกนะครับก็เป็นกัปตันทีมเวียสก็เช่นกันเล่นนัดแรกใส่หมายเลขห้าสิบแปดนะแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าของจริงเนี่ยจะใส่เบอร์อะไรนะครับแล้วก็เตะจบก็เดินทางไปฮ่องกงนะครับส่วนสโต๊กซิตี้เนี่ยปัจจุบันก็เล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะครับมีมาร์คโรบินส์คุมทีม เขามีแอรอนเครสเวลนะที่ได้ตัวจากเวสต์แฮมแต่เกมนี้ไม่ได้ลง แล้วก็มีกองหน้าที่ยืมตัวจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเด็กปั้นของเวสต์แฮมชื่อมูบาม่านะครับ ก็ แต่ว่าเกมส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเราได้เห็นไฮไลท์จากลิเวอร์พูล เอฟ ซี ที่ตัดมาแน่นอนมันก็ส่วนใหญ่จะเห็นเกมของลิเวอร์พูล แล้วก็ถ้าเป็นเกมบุกของสโต๊กบ้างก็จะเป็นจังหวะป้องกันประตูนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็มามาดัชวิลลี่เฝ้าเสา เอ่อในครึ่งแรก พอครึ่งหลังก็มีอาร์มินเป็กซี่นะลงลงมา ลงมาทำหน้าที่นะครับในครึ่งหลังก็ ก็มีเซฟสวยๆไปเหมือนกันลูกมงจ่อๆนะครับทีนี้คนที่เป็นพระเอกเลยเนี่ยในนาทีนี้เวลานี้มันคือดาร์วินนูนเยสนะครับเพราะดาร์วินก็ เอ่อ จากที่ดูเหมือนว่าน่าจะต้องแยกทางนะครับไปไปมามันมีมันมีอาจจะมีจุดพลิกผันมีความเปลี่ยนแปลงการจากไปของดิโอโกโชตานะครับมันค่อนข้างกระทันหันแล้วก็อาจจะต้องปรับแผนใหม่แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่รู้นะเพราะว่า อูโกเอกิติเก้เนี่ย ล่าสุดก็คือไม่น่ามีปัญหาแล้ว ถ้ามาเนี่ย โค้ชจะมองแบบไหนนะครับเ เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าถ้าเป็นแผนเดิมเนี่ย โชต้ากับ ดาวินก็จะเป็นกองหน้าสองคน นะดาวินไปซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามา แย่งตำแหน่งกับโชต้าอาจจะเป็นบทบาทแบบนี้แต่ว่าพอตอนนี้โชต้าไม่อยู่กองหน้าเหลือแค่คนเดียวนะครับเอกิติเก้เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆตอนนี้มันก็มีสอง นะแต่ว่าถ้าเกิดเอกิติเก้มาแล้วดาวินไปมันก็เหลือกองหน้าคนเดียวคือเอกิติเก้แต่ว่าโอเคในการจัดวางตัวผู้เล่นเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีนักเตะหลายคนที่อาจจะขยับเข้ามาเล่นกองหน้าได้เพียงแต่กองหน้าที่เป็น striker เป็น striker อาชีพเลยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแค่ดาวินคนเดียวนะครับเอกิติเก้เนี่ยเขาเป็นกึ่งกึ่งเขาเป็น forward เขาเป็นเบอร์สิบได้เป็นเบอร์เก้าได้ นะสามารถคือพูดง่ายว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นเอกิติเก้แบบชัดเจนมากใครที่ติดตามฟุตบอลเยอรมันนะครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยเขาเล่นเป็นกึ่งกึ่งเบอร์สิบเพราะว่าคนจบสกอร์มันจะเป็นโอมามามูชแล้วสองคนนี้เล่นในการโต้กลับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเล่นใช้สองคนนี้นะครับประสานงานพอครึ่งซีซั่นหลังมามูชย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เอกิติเก้ขยับขึ้นมาเป็นเบอร์เก้าก็ทำหน้าที่ได้ดีเพราะนั้น ถ้าจะเป็น เบอร์แบบ striker เบอร์เก้าจริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลตอนนี้ก็มีแค่ดาวินทีนี้เดี๋ยวอนาคตน่าสนใจว่า จะอยู่ในแผนไหมเพราะเราต้องไม่ลืมว่าถ้าเกิดว่าดาวินไปอีกคนนึงแล้วได้นักเตะใหม่มา striker หรือกองหน้าเนี่ยมันจะเป็นกองหน้าสองคนก็จริงแต่ว่าใหม่ทั้งคู่นะครับ อันนี้น่าคิดว่าโค้ชจะมองแบบไหนแล้วก็การได้โอกาสลงสนามในเกมเปรสตันลงครึ่งหลังก็ยิง แล้วก็จ่ายด้วยนะยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วก็ในเกมเนี้ยกับสโต๊กลงตัวจริงเลยแล้วแฮตทริกเลยนะครับสิบเก้านาทีแฮตทริก นะก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ เอ่อ เป็นการเล่นยังไงไม่รู้เพราะเราเห็นแต่จังหวะทำประตู ถือว่าเป็นผลงานแล้วกันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอ่ะอย่างน้อยก็แฮตทริกยี่สิบนาทียิงแฮตทริกอ่ะนะครับทีนี้จังหวะของของเกมเนี่ย ลิเวอร์พูลยังคงเป็นบอลที่มันโอ้โหตอนนี้มันเหนือกว่าสโต๊กเยอะมากในในรูปเกมในจังหวะทำนะจังหวะทำจังหวะอ่านหรือว่าตัดบอลเนี่ยจะเห็นว่าเออโอเคเราดูจากไฮไลท์ก็จริงเนี่ยมันก็ก็เอาจากวัดจากภาพจากไฮไลท์นี่แหละ ลิเวอร์พูลก็มีหลายๆจังหวะที่อ่านเกมของคู่ต่อสู้ขาด ตัดบอลโจโกเมสยังขึ้นมาตัดบอลเลยตำแหน่งของเขาคือเซนเตอร์นะขึ้นมาตัดบอลในแดนของสโต๊กนะครับหรือว่าจังหวะแย่งบอลจังหวะอ่า counter press แบบ แย่งบอลแดนบน นะหรือว่าจังหวะคู่ต่อสู้จับบอลยาวพลาดนิดเดียวเนี่ยเจอตะปบแย่ง เปลี่ยนจาก ที่จะรับเนี่ยไปเป็นจังหวะทำประตูเลยอย่างเงี้ย มีให้เห็นนะครับทีนี้ดาวินเนี่ยยิงสามประตูแรกเลยนาทีที่หกนาทีที่สิบสองนาทีที่สิบเก้านะครับ แล้วก็มันก็มาจากการประสานงานที่ดีนะอย่างประตูแรกนาทีที่หกเนี่ยเป็นบอลจากแดนหลังเอออีกอีกอีกจังหวะอีก ภาพหนึ่งที่เห็นชัดก็คือลิเวอร์พูล ไม่มีความกดดันเลยเวลาที่เจอบีบของสโต๊ก ด้วยคุณภาพของสโต๊กด้วยแต่ว่าเขาก็พยายามกดดันบีบขึ้นไปในบางจังหวะจะบีบขึ้นไปแย่งบอลหรือว่าให้ลิเวอร์พูลคายบอลทิ้งเนี่ย ลิเวอร์พูลเอาตัวรอดได้สบายๆนะครับผ่านบอล สองสาม ทีปลดได้เปลี่ยนมาเป็นรุกมีพื้นที่นะ ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่หกก็เป็นบอลจากแดนหลังฟานไดมาที่เทร เทรไปที่เวียสเวียสแต่จังหวะเดียวให้ดาวิน ดาวินก็คืนให้ล็อบโบล็อบโบให้เทรอีกทีหนึ่งเทรมาให้เวียสอีกเนี่ยเล่นกันอยู่ตรงนี้ในกลุ่มนั้น แล้วจังหวะที่เทรให้เวียสบอลจากเทรเนี่ยผมว่าใช้ได้นะบอลของเขาเนี่ยขึ้นหน้าหลายครั้งเป็นตัวเล่นแล้วก็ให้บอลขึ้นหน้าให้บอลขึ้นหน้า จังหวะเทไหลให้เวียสเวียสจับซ้ายปุ๊บพลิกแตะขึ้นหน้าขวาเลยนะครับจับซ้าย แล้วขวาแตะบอลขึ้นหน้าสองจังหวะเนี่ยทะลุขึ้นไปเลย แล้วก็ตัวบังคู่แข่งไว้นะครับ ลุยไปถึงหน้าเขตโทษแล้วก็จิ้มบอลให้โซโบสไล จะให้โซโบสไลยิงเนี่ยถูกสกัดสกัดมาเข้าทางดาวินดาวินก็แปรสวนเข้าไปเข้าเสาไกล หนึ่งศูนย์ ดาวินเท่าที่ดูก็มีความมั่นใจขึ้นนะมีความมั่นใจขึ้นแต่การอุ่นเครื่องกับเกมจริงเนี่ย มันต่างกันเยอะมากนะครับ ตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าอุ่นเครื่องบางทีมันอย่างอาจจะวัดอะไรไม่ได้แต่ว่าโอเคยิงได้มันดีกว่ายิงไม่ได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่านักเตะบางคนเนี่ยโอเคเกมอุ่นเครื่องหรือว่าซ้อมอาจจะดีพอลงสนามจริงเนี่ยมัน มันเจอแรงกดดันแล้ว แล้วมันอาจจะพลิกผันได้ตรงนี้ก็ต้องเอาใจช่วยดาวินให้เยอะๆสำหรับใครที่เชียร์ดาวินอยู่นะครับ แฟนลิเวอร์พูลเชียร์ดาวินเยอะผมเองก็เอาใจช่วยเขานะครับ พออีกหกนาทีต่อมานาทีสิบสองดาวินก็ยิงเป็น สองศูนย์ อันนี้โซโบสไลจ่ายนะครับก็เป็นจังหวะที่โรเบิร์ตสันทำชิ่ง หนึ่งสอง กับเอ็นกูโมฮา นะแล้วบอลถูกสกัดได้แต่เทรก็มาเก็บบอลได้เนี่ยเห็นไหมจังหวะเก็บบอลเก็บตกบอลสองของลิเวอร์พูลยังทำได้ดีเทรเก็บบอลได้กลางสนามแล้ว เปิดกว้างเลยครับออกขวาเพราะบอลตอนนั้นมันอยู่ฝั่งซ้าย บอลมันผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายเยอะ พอบอลสกัดทะลักมาเทรตัดบอลได้เนี่ยขวาโล่งเขาวางเลยให้ทางขวาให้โซโบสไลโซโบสไลแบ็คขวาเติมขึ้นมาได้บอลมีพื้นที่มีเวลา ไหลงามๆเลยครับให้กับดาวินเข้าฮอสนะเพราะว่าบอล จากโซโบสไลเนี่ยโซโบสไลก็จริงๆเป็นคนที่ผ่านบอลดีอยู่แล้วนะโดยทุนเดิมเป็นนักเตะที่แบบมีเซนส์ในการผ่านบอลนะ โอเคในฤดูกาลที่แล้วอาจจะโดนตำหนิเยอะในเรื่องของแบบมีจ่ายบอลพลาดอะไรแบบนี้แต่ว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ที่มีเซนส์ในเกมรุกสูงนะครับลูกนั้นก็ไหลงามๆเลยให้ดาวินก็พุ่งมาเข้าฮอสนาทีสิบเก้าสกอร์เป็น สามศูนย์ ดาวินอีกแล้วนะครับก็เป็นแฮตทริกแบบรวดเร็วเลยคราวนี้โจนส์เคอร์ติสโจนเป็นคนจ่าย ก็เป็นบอลแบบเนี้ยเป็นบอล บอลเล่นเคาะไป ง่ายๆของลิเวอร์พูลเคลื่อนขึ้นมานะเป็นจังหวะที่ โจโกเมสเนี่ยขึ้นสูงไปดักสไลด์แย่งบอลจากสโต๊กในแดนของสโต๊กนะ แล้วก็มาถึงเวียสเวียสก็ดีดออกข้างๆให้โซโบโซโบตอนนั้นน่ะหุบเข้ามาเล่นด้านในจากแบ็คขวาเนี่ย มาเล่น มาเล่น invert มาเล่นด้านในนะครับเพราะนั้นการจับโซโบไปเล่นแบ็คขวาถ้าด้วยฟุตบอลสมัยใหม่ที่แบ็คเนี่ยสามารถ ไม่อ่าสามารถขยับมาเล่นด้านในเป็นมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งได้เนี่ยตำแหน่งนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าไม่ต้องเราต้องไม่ลืมว่าการมาของเวียสเนี่ยคนที่กระทบเต็มๆคือโซโบสไลนะครับ แบ็คขวาตอนนี้อาจจะมองเห็นฟริมปงอาจจะมองเห็นคอนเนอร์แบรดลีย์มีโซโบมาเป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งก็ก็ไม่เลวเหมือนกันเพราะว่าฟริมปงก็สามารถเล่นตัวบนได้ มันมีได้หลายสูตรนะครับเพราะนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลก็สามารถจัดตัวผู้เล่นได้แบบยืดหยุ่นนะโซโบจังหวะนั้นหุบในเข้ามาก็สกิดต่อให้ซาร่าซาร่าก็เล่นเล่นก็เล่นกันเนี่ยซาร่าโซโบเทเทป้ายออกไปให้เอ็นกูโมฮาคราวนี้จากบอลสั้นบอลเคาะจังหวะเดียวเล่นไม่มากจังหวะบอลไปอยู่ที่เอ็นกูโมฮาเขาได้บอลเขาลากเจอกองหลังกล้าลากสับขาทะลุทะลุไปเส้นหลังกองหลังปิดได้เขาก็วนคืนมา จ่ายคืนมาให้เทรเนี่ยเพราะนั้นนักเตะแต่ละคนก็ <coughs> ขออภัยครับก็ได้รับโจทย์ไม่เหมือนกันนะมาที่เทร เทรได้บอลเทรนี่จะเป็นคนที่ เป็นตัวเหมือนตัวเชื่อมตัวพักบอล แล้วพอเทได้บอลจังหวะนี้โกเมสมาแล้วครับขยับขึ้นมาแบ็กเซนเตอร์นะขยับขึ้นมา ตอนนั้นตำแหน่งของเขาคือหน้าเขตโทษแล้วเทได้บอลเห็นโกเมสป้ายให้โกเมสเลยโกเมสก็เป็นตัวพิเศษเพิ่มขึ้นมา จากกองกลางสามคนเนี่ย เผลอแป๊บเดียวมีโกเมสสอดขึ้นมาอีกคนหนึ่งคราวนี้โกเมสได้บอลเนี่ยตรงนั้นเขาจะเลือกยิงก็ได้นะแต่ว่าเขาก็ป้ายออกขวา ไม่รู้จะยิงเมื่อไหร่นะโกเมส ป้ายออกขวาให้ซาร่า ซาร่าก็เปิดเรียกเข้ากลางโซโบสไลข้ามบอลหลอกดาวินเข้ามาจับบอลแล้วยิงแต่ว่าติดบล็อกโอเคบล็อกกระดอนออกมา จังหวะ เกือบเกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยเคอร์ติสโจนส์ดึงหลอกนิดเดียวเนี่ยคู่ต่อสู้หลงเลยโจนส์ก็คลึงบอลเอาไปเล่น โจนส์เก็บบอลได้อีกเนี่ยบอลสองลิเวอร์พูลเป็นเป็นของลิเวอร์พูลอีกแล้วบอลสองแล้วก็เล่นกับซาร่า ฝากให้ซาร่าแล้วตัวเองวิ่งอ้อมไปซาร่าดึงจังหวะนิดนึงไหลต่อให้โจนส์ทะลุเลยนะครับเขตโทษด้านขวาคราวนี้เปิดเข้ามาดาวินวิ่งเข้าฮอสแปรจังหวะเดียวเบี่ยงตัวแปรด้วยซ้ายเข้า ถามประตูเนี่ยมันก็เป็นการเข้าทำที่งดงามของลิเวอร์พูลนะแต่โอเคแหละแน่นอนสโต๊กอาจจะเป็นคู่แข่งที่มาตรฐานมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมแต่ว่า มันก็ได้เห็นการเข้าทำได้เห็นสเต็ปได้เห็นการเคลื่อนที่ที่ดี นาทีที่ยี่สิบสามสกอร์เป็น สี่ศูนย์ เนี่ยยี่สิบสามนาทีเองนะแล้วคราวนี้ฟลอเรียนเวียสได้แอสซิสต์แล้วนะครับเป็นแอสซิสต์ของฟลอเรียนเวียสจะบอกว่าเป็นแอสซิสต์แรกก็ได้นะนะครับเวียสลงไปช่วยเอาบอลจากเกมรับ นะเวียสเกมรับหน้าเขตโทษตัวเองนะ ลงไปช่วยเอาบอลจากเกมรับแล้วก็เล่นบอลจังหวะเดียวให้กับซาร่าซาร่าแตะต่อให้ดาวินคราวนี้ดาวินกระชากพาบอลขึ้นมาเองเลยกระชากกระชากกระชากขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไหลต่อออกขวาให้ซาร่าที่สปรินต์ตามขึ้นมา ซาร่าก็ แตะคืนมาที่โซโบโซโบแบ็คขวาใช่ไหมพอซาร่าแตะคืนมาเนี่ยเขาตวัดเปลี่ยนแกนเลยครับเปิดข้ามไปทางปีกซ้ายเลย การเปลี่ยนแกนเร็วแบบนี้คู่ต่อสู้ก็ มันขยับข้ามมาปิด อาจจะไม่ทันทีนี้ข้ามมาที่หลอดซ้ายก็เป็นการเล่นระหว่างโรเบิร์ตสันกับเอ็นกูโมฮาละนะครับล็อบโบก็ให้เอ็นกูโมฮาเอ็นกูโมฮาก็ขยับยึกยักหลอกคู่ต่อสู้นิดนึงแล้วฝังให้เวียสทีเนี้ยจังหวะเนี้ยสวยมาก ไปดูไฮไลท์ได้นะครับเอ็นกูโมฮา ไปไม่ได้ก็คืนให้เวียสทีเนี้ย เวียสเนี่ยแตะจังหวะเดียวคือก่อนที่บอลจากเอ็นกูโมฮาจะมาเขารู้แล้วว่าเขาจะเล่นจังหวะเดียวเขาเล่นจังหวะเดียวให้โจนโจนก็เหมือนกันครับเขาก็แตะคืนมาจังหวะเดียวให้เวียส แล้วถึงตรงนั้นน่ะเอ็นกูโมฮาขยับเข้าช่องแล้วเรานึกภาพนะครับเอ็นกูโมฮาได้บอลขยับหลอกไปไม่ได้จะไปเส้นหลังไปไม่ได้เขาก็แตะคืนให้กับเวียสถูกไหม ทีนี้เวียสเล่นกับโจนเนี่ยระหว่างนั้นน่ะเอ็นกูโมฮาย่องมาแล้วเข้ามาเขตโทษแล้วมาพื้นที่แล้ว พอแตะมาให้เวียสเวียสแตะให้โจนโจนแตะให้เวียสเวียสแตะอีกทีหนึ่งทะลุให้เอ็นกูโมฮายิงเข้าเนี่ย บอลมันฝากเล่นสองตัวตัวที่สามหาพื้นที่ เพราะนั้นจังหวะนี้สวยนะ คือ การเล่นเกมป้องกันของสโต๊กมันรับมันคิดไม่ทัน นะครับดักเอ็นกูโมฮาอยู่มันคืนเวียสอ่ะแป๊บเดียวบอลไปโจนแล้วโจนขยับปุ๊บอ่ะมันไปเวียสอีกแล้วเวียส แล้วคิดไว้เร็วอ่ะคิดไว้ก่อนที่บอลจะมาด้วยซ้ำอย่างเวียสอย่างจังหวะนี้การให้ก็เห็นคุณภาพของเขา เอ็นกูฮาคือมาเขาแตะ โจนแล้วโจนเล่นกับเวียสดูแล้วผมว่าโจนเล่นสนุกอ่ะมันบอล บอลมันแบบ เออคู่นี้น่าสนใจนะแล้วโจนก็แตะให้เวียสแล้วจังหวะที่เวียสแทงเข้าช่องน่ะสวยมาก ยิงก็มีโชคช่วยหน่อยมันฉลับนะแต่ว่า มันก็เข้าอ่ะนะครับอ่ะเพราะนั้นเอ่อมันยังมีจังหวะสวยๆอีกหลายครั้งเพลย์สวยๆที่ลิเวอร์พูลสร้างขึ้นมาเคาะไปเคาะมาแล้วหาช่องตัวที่สามเนี่ยลิเวอร์พูลยังคงทำได้ดีนะครับอย่างโจรสอดเข้าเขตโทษ ไปยิงเข้าไปชาร์จลูกที่โยนเข้าไปของโรเบิร์ตสัน นะไม่ดีไม่ไม่เป็นประตูแต่ว่าก็แสดงให้เห็นถึงการเข้าทำ ทีนี้ครึ่งหลังเนี่ยฟริมปงมานะครับก็เปลี่ยน เปลี่ยนยกแผงแต่ว่ามาบาดาฟิลี่ตอนแรกยังอยู่นะแล้วค่อยค่อยให้เป็กซี่ลงแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนหมด อ่าครึ่งหลังก็ฟริมปงมาเล่นแบ็คขวานะครับโกนาเต้ยืนคู่คอสตัสซิมิกานะมาเล่นเซนเตอร์เพราะนั้นลิเวอร์พูลสองเกมเนี่ยใช้โรเบิร์ตสันเซนเตอร์แล้วก็เกมนี้ใช้คอสตัสซิมิกามายืนเซนเตอร์ส่วนแบ็คซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคชนะครับกองกลางก็ใช้คอนเนอร์แบรดลีย์นะมาเล่นกองกลางเล่นกับไลอันกาเฟนแบกแล้วก็วาตารุเอนโดนะครับข้างหน้าก็เคียซ่าลงมาเบนโดกลงมาเป็นหน้าเป้าแล้วก็โกดี้คักโป นะ ก็ มีจังหวะฟริมปงโอ้โหเกมนี้ก็ต้องพูดถึงฟริมปงเพราะฟริมปงเนี่ยครึ่งลงครึ่งหลังแล้วมีบทบาทกับเกมเยอะกว่านัดแรกเยอะมากเลยนะครับคราวนี้ดูเขา เล่นกับคอนเนอร์แบดลีย์เนี่ยเป็นธรรมชาติมากนะครับมีจังหวะหนึ่งที่ คนอ่าเรียกว่าเล่นกันอยู่สองคนน่ะ ฟิมปงให้แบดลี่แล้วตัวเองวิ่ง sprint ขึ้นไปแบดลี่ก็ไหลเข้าช่องแล้วฟิมปงเกมนี้ขวาตลอดทางทะลุทะลุทะลุ เล่นได้ดีมากนะครับมีจังหวะได้ยิง บอลเคาะสั้นเหมือนเดิมเคอร์เคชคักโปมาที่เบนโดเคอร์เคชคักโปฝั่งซ้ายนะ มาที่เบนโดกมาที่เอนโดเอนโดไปที่โดกโดกแต่ให้แบดลี่ข้ามไปขวาละเห็นไหมครับแบดลี่ดึงจังหวะนิดนึงแล้วไหลให้โดกโดกต่อให้ฟริมปงฟริมปงลากตัดซ้ายยิงตุ้มข้ามคานข้ามไม่เยอะ แล้วก็มีจังหวะชนเสานะครับโกนาเต้บอลจากแดนหลังนะนะครับโดนบีบขึ้นมาก็ไม่ไม่ลนลานอะไรก็ให้เอนโด เอนโดก็ชิ่งจังหวะเดียวขึ้นหน้าหลุดเลยนะครับจากจังหวะบีบขึ้นมาของสโต๊กเจอจ่ายปึ้งปึ้งสองทีเนี่ยหลุดเลย แบดลี่ควบยาวขึ้นไปแล้วก็ไหลออกขวาให้ฟริมปงฟริมปงเปิดเคียซ่ายิงติดเซฟโกเซฟออกมาเบนโดกวอลเล่ตูมชนเสาเนี่ย สร้างการสร้างเกมของลิเวอร์พูลบุกเข้าใส่หรือเปลี่ยนจากรับเป็นรุกหรือเปลี่ยนจากการที่ถูกกดดัน แดนตัวเองเป็นการสร้างจังหวะทำประตูทำได้ดี เคียซ่าก็ มีได้ยิงสามครั้งติดๆกันเลยนะเกือบนะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นประตูแต่สุดท้ายเขายิงได้นะนะครับแต่ว่าให้เห็นว่าเคียซ่าก็หาจังหวะยิงได้ได้ไม่เลวซึ่งมันก็มาจากการ เล่นประสานงานจากเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายเคียซ่าจังหวะแรกคือได้บอลนอกเขตโทษก็ขอลองซะหน่อย แต่งเข้าขวาแล้วยิงก็ข้ามคานแล้วก็มีจังหวะ <coughs> ได้ยิงในเขตโทษนะครับอันนี้ก็เป็นบอลจากแดนหลังอีกซิมิกาสคราวนี้วางยาวเลย เคาะจากที่เคาะบอลสั้นคราวนี้เขาได้บอลเขามองเห็นเขาวางยาวเลยโคดี้คักโปก็หลุดขึ้นไปทางซ้าย สุดท้ายเนี่ยมันจบที่เคียซ่ายิงไม่ถนัด แล้วยังมีเคียซ่าเกือบอีกจังหวะนั้นน่ะมันต่อเนื่องผู้รักษาประตูเซฟได้ใช่ไหมรับได้กลิ้งบอลให้เพื่อนเพื่อนจับบอลไม่ดีกาเฟนแบก ปั๊มบอล แต่เขาปั๊มแบบว่าพร้อมจ่าย เขาปั๊มแบบจ่ายบอลขึ้นหน้าไปเลยไม่ไม่มาจับบอลนะคือถึงบอลก่อนก็จ่ายเลยจ่ายยัดขึ้นไปให้เบนโดคราวนี้เบนโดก็ไหลให้เคียซ่า เคียซ่าลากเข้าเขตโทษแล้วตวัดยิงหักข้อด้วยขวา บอลหลุดเสาไกลออกไปเนี่ยลิเวอร์พูลก็ มีโอกาสหลายครั้งนะครับ อ่ะ ก็มีจังหวะบีบเร็วให้เห็นเหมือนกันอ่ามีจังหวะที่สโต๊กกำลังจะต่อบอลจากแดนหลังเนี่ยลิเวอร์พูลบีบเลยครับเบนโดกคักโปนะเอ่อ ข้างหน้าเคียซ่าเนี่ยบีบ ลูกนั้นสโต๊กเตะออกเลยนะครับ กลายเป็นได้ทุ่มแล้วก็ทุ่มเร็วเคียซ่ามงต่อคักโบได้ยิงก็ข้ามคาน เนี่ย เอ่อมีจังหวะ อ่ะเขาทำสวยๆอีกซึ่ง ลูก้าสตีเฟนสันคนนี้เป็นกองกองกลางดาวรุ่งแต่ว่านัดที่แล้วเนี่ยเล่นกองหลังนะเขาสามารถเล่นกองหลังได้เล่นกองกลางได้อายุยี่สิบเอ็ดเขาลงมาแทนเบนโดกนะครับมีจังหวะหนึ่งที่ทำสวยเป็นการ ปลดการกดดันสูงของสโต๊กอีกแล้วนะครับเขาบีบขึ้นมาก็เอนโดให้โกนาเต้โกนาเต้คืนให้เป็กซี่ผู้รักษาประตูนะเป็กซี่ให้เอนโดเอนโดให้โกนาเต้เขาอยู่นั้นนะบีบไม่เจอบอล พอมีช่องโกนาเต้ให้แบดลี่ทางขวาทีนี้แบดลี่เล่นกับฟิมปงเลยครับแบดลี่ขึ้นขวาฝากให้ฟิมปงฟิมปงดีดต่อให้แบดลี่แบดลี่กระชากขึ้นมาฟิมปง sprint แล้ว sprint ปุ๊บแบดลี่กระชากแล้วไหลเข้าช่องเลยจ่ายลูกนั้นทะลุฟิมปงแตะขึ้นข้างหน้าหลุดเลย นะครับทีนี้เขาหลุดเข้าไปในเขตโทษเขาทำยังไงก็ได้เขาจะเลือกยิงเองไหลออกเสาไกลก็ได้เขาเลือกตบคืนตบคืนมาลูก้าซีเวนสันอยู่ตรงนั้นครับ ยิงก็ถือว่า จอจออยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะ ยิงไม่ดีเท่าไหร่ วางเท้าแล้วมันยิงแล้วมันข้ามคานบังคับลูกบอลไม่ดีข้ามคานนิดเดียวนะครับก็เสียดายฟิมปงไม่ได้แอสซิสต์ลูกนี้ถือว่าทำสวย ในการประสานงานฟิมปงกับแบลลี่สนุกทำได้ดีมากแล้วก็ประตูที่ห้าก็มานะครับนาทีแปดสิบสอง ห้าศูนย์ ก็เคียซ่ายิงจนได้นะ ก็เป็นการประสานงานระหว่างกาเฟนแบกโกนาเต้ แล้วก็ไปที่ฟริมปงฟริมปงเล่น หนึ่งสอง กับแบลลี่เห็นไหมฟริมปงแบลลี่ฝากแล้วไป เล่นกันสนุกเลยสองคนนี้นะครับ เพราะนั้นสองคนนี้อาจจะ เอ่อเบียดตำแหน่งแบ็คขวากันเองก็ได้หรือว่าบางจังหวะบางช่วงเวลาของเกมอาจจะเล่นประสานงานกันก็ได้ฟริมปงอาจจะขึ้นไปยืนข้างหน้าก็ได้หรือแบดลี่มาเล่นกองกลางฝั่งขวาก็ได้ นะครับ อันนี้เรายังไม่มีแม็กอลิสเตอร์นะเนี่ยนะ แล้วฟิมปงกระชากยาวครับกระชากกระชากแล้วเปิดให้คักโปทางเสาสองคักโปก็ดึงจังหวะนิดนึง จับบอลด้วยข้างเท้าด้านนอก แล้วก็ไหลบอลด้วยข้างเท้าด้านนอก นะข้างเท้าขวาข้างเท้าด้านนอกข้างขวา แล้วเขาเคียซ่าก็วิ่งเข้าครอสนะ ก็ถือว่าอุ่นเครื่องสองเกมยิงแปดลูกนะครับ ผลการแข่งขันดีแต่ว่า อย่าไปยึดติดกับผลมากนักผมแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้โค้ชค่อนข้างจะพอใจกับ รูปแบบการการเล่นแล้วก็ผลงานเฉพาะตัวของนักเตะหลายๆคนนะครับทำได้ดี นะ ทีนี้เดี๋ยวก็ว่ากันต่อนะครับเดี๋ยววันเสาร์ที่ถึงนี้ก็ลิเวอร์พูลก็จะเจอมิลานที่ฮ่องกงอย่างที่บอกนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตัวผมเองก็จะเอาละลุยญี่ปุ่นละนะครับกับพี่จอมพี่พี่หนุ่มแจ็คกี้นะพี่จอมบอบูพี่หนุ่มแจ็คกี้แล้วก็เจ๊ดำนะครับกับทีมงานก็ ทางสายสปอร์ตก็จัดทัวร์ไปดูบอล ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปดูบอลนะครับลิเวอร์พูลกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะก็ลูกมีคณะทัวร์ก็เต็มแล้วล่ะนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ หรือว่าสนับสนุนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ญี่ปุ่นนะโอเค ช่วงนี้ก็คงจะมีคลิปอยู่เรื่อยๆเหมือนเดิมแหละนะครับผมก็กลับมาจาก การพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วนะครับช่วงนั้นก็คลิปอาจจะแบบไม่ได้ว่ามีทุกวัน นะหรือว่าไลฟ์เดี๋ยวก็จะกลับมาไลฟ์ตามปกติละนะครับอ่ะโอเควันนี้เจอกันเท่านี้ใครมี ทัศนะมีคอมเมนต์มีความคิดเห็นยังไงก็ ส่งเข้ามาได้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ